เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของยางรถใหญ่กันบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดในประเด็นว่ายางรถใหญ่นะครับ แบบใช้ยางในกับแบบไม่ใช้ยางในนะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงสำหรับการเลือกเนาะอ่ะโอเค ยางรถใหญ่นี่ก็คงหมายถึงว่ายางอย่างรถหกล้อเป็นต้นไปนะครับผมนี่อย่างนี้ก็ขอขอบคุณทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู นิธิบูลนะครับอ่าใครจะเลือกซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นิธิบูลนะครับก็ ใครจะเลือกซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็ให้ไปที่นิธิบูลได้เลยนะครับอ่ะกลับมาที่ตัวยางกัน ยางรถใหญ่เนี่ย หลักๆแล้วก็จะแบ่งเป็นสองประเภทเนาะแบบใช้ยางในกับแบบไม่ใช้ยางในนะครับอ่า ตรงนี้ต้องบอกก่อนหลายๆคนจะเข้าใจผิดเนาะถ้าเราบอกว่ายางเรเดียนหลายๆคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยยางเรเดียนไม่ใช้ยางใน ยางเรเดียนมีทั้งสองประเภทนะครับเนาะทั้งแบบใช้ยางในและแบบไม่ใช้ยางในนะครับดูยังไงนี่ เขาจะเขียนติดไว้ที่แก้มยางเนาะ อย่างอันนี้อ่าเขียนเนี่ยยางเรเดียนใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวนะเขาจะเขียนไว้ว่า เป็นแบบ tubeless อ่านี่ครับเป็นแบบ tubeless นะครับนี่นะ tubeless โอเคถ้าในวงการยางเนี่ยถ้าแบบใช้ยางในเราจะเรียก tube type เนาะแล้วก็แบบไม่ใช้ยางในอย่างเงี้ยจะเรียก tubeless นะครับอ่ะ ข้อแตกต่างของเขาก็คือ <laughs> อย่างที่บอกไม่ใช่ยางในนะครับ <laughs> ก็สำหรับยางที่ไม่ต้องใช้ยางในเนาะ ข้อแตกต่างของเขานะครับก็คือ จะมีเขาเรียกอะไรมีเรื่องในเรื่องของความปลอดภัยอ่าจะค่อนข้างดีกว่าเนื่องจากว่าแบบเนี้ย เขาเวลาที่ลมรั่วนะครับเนาะ เขาจะค่อยๆซึมออกอย่างเวลาโดนตะปูอย่างเงี้ยลมจะค่อยๆซึมออกเหมือนกับยางรถนั่งบุคคลทั่วไปนี่แหละ แต่ถ้าเกิดเป็นยางแบบใช้ยางในใช่ไหมตะปูเจาะยางในปุ๊บอันนี้ลมออกทีเดียวหมดเลยอ่าอันนั้นก็คือยางจะเสียเลยเนาะอย่างเนี้ยเขาจะค่อยๆรั่วค่อยๆแบนก็ยังสามารถนำมาปะใช้งานได้อยู่นะครับเนาะอ่านี่เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะ ส่วนเอ่อเรียกอะไรดีแต่ว่าข้อจำกัดของเขาแล้วกันเนาะของยางที่ไม่ใช่ยางในนะครับก็คือถ้าเกิดเดิมคุณใส่ยางไม่ใช่ยางในอยู่เนี่ย คุณต้องเปลี่ยนกระทะอืมมันจะไม่ใช่กระทะคิ้วแบบที่ใช้ยางในแล้วจะต้องเปลี่ยนกระทะที่สามารถเก็บลมได้นะครับเนาะก็คือจะมีแค่กระทะกับตัวยางเนี่ย ที่เก็บลมอยู่นะอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดเนาะก็คือจะใช้งบประมาณที่เยอะกว่านะครับ ส่วนในแบบใช้ยางในอ่าแบบใช้ยางในข้อดีก็คือราคา ถูกกว่าหมายถึงว่าถ้าเทียบกับตัวยางเลยนะยางกับยางเนี่ยถูกกว่านะครับเนาะไม่รวมเรื่องจุกจิกอื่นๆนะเช่นอ้าวเดี๋ยวรั่วบ่อยต้องไปป่าอะไรอย่างนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งอ่า แล้วก็ลายดอกนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดพวกยางที่แบบใช้ยางในเนาะเขาก็จะมีลายดอกให้เลือกทั้งดอกสร้อยดอกบั้งนะครับเผื่อใครต้องไปลุยไปลงนาอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าวิ่งบนถนนดำเนี่ยพวกยางแบบ Tubeless อย่างเงี้ยยางที่ไม่ใช้ยางในเนาะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นยางแบบดอกสร้อยนะครับถามว่ามีแบบลุยไหมมีนะครับเนาะแต่ว่าไม่ได้แบบมีทุกไซส์อะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าพวกยางผ้าใบพวกยางที่ต้องใช้ยางในเนี่ย อันนั้นค่อนข้างจะมีดอกสร้อยดอกบ้างให้เลือกเกือบทุกไซส์เลยครับอ่าก็จะมีให้เลือกเยอะเนาะอันนี้จะเป็นข้อแตกต่างกันนะครับ ก็ท่านใดใช้งานยังไงเนาะก็ลองเลือกดูอย่างเช่นท่านอาจจะเป็น รถที่ต้องวิ่งแบบไปลากข้าวอะไรเงี้ยครับต้องวิ่งลงคันนาวิ่งอะไรบ่อยๆท่านอาจจะใช้ยางแบบใช้ยางในเนาะจะได้มีดอกสร้อยดอกบ้างให้เลือกได้แต่ถ้าเกิดท่านวิ่งบนถนนดำแบบนี้อ่าวิ่งบนถนนคอนกรีตหรือลาดยางนะครับเนาะก็เราแนะนำว่าให้ใช้นี้นะครับเพราะว่าเทียบราคาต่อกิโลเมตรแล้วเนี่ยยางแบบยางเรเดียนอ่าแบบไม่ใช้ยางในเนี่ย จะมีการสึกหรอที่น้อยกว่านะครับเนาะสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่าครับ อ่ะก็สำหรับท่านใดนะครับสนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ